เปิดตัว ZTE Axon 30 Series มือถือเรือธงสุดโหดจากทาง ZTE ที่มาพร้อมกับชิปเรือธง Snap 888 พร้อมกับจอที่มีค่า refresh rate สูงสุดถึง 144 Hz และกล้องหลังจำนวน 200 ล้านพิกเซล กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Tanutkung กันในช่วงของการสรุปข่าวกันอีกแล้วนะครับผม โดยในเที่ยวนี้นี่ก็จะเป็นคิวของเจ้าตัวมือถือเรือธงสุดโหดจากทาง ZTE นะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับกับเจ้าตัว ZTE Axon 30 Series นะครับที่ในครั้งนี้เนี่ยขอบอกเลยว่า ZTE เขามาแบบจัดเต็มจริงๆฮะทั้งในเรื่องของดีไซน์ที่สวยงาม จอโค้ง แล้วก็จะมีค่า refresh rate สูงสุดถึง 124 Hz พร้อมกับกล้องหลังที่มีจำนวน 200 ล้านพิกเซล ส่วนในเรื่องของสเปคกล้อง สเปคจอ หรือสเปคอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงก็อย่าลืมไปชมพร้อมกันเลยนะครับผม มาในส่วนเรื่องของ body กันก่อนเลยนะครับผม ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกับมือถือทั่วไปมากนักหรอกครับ แต่จุดเด่นจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของโมดูลกล้องเนี่ยแหละครับผม โดยทั้งสองรุ่นเนี่ยตัวโมดูลกล้องจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมที่มีความใหญ่มากๆครับ แถมตัวเลนส์กล้องก็ใหญ่เช่นกันฮะ เพราะเขาได้ใส่เลนส์ขนาด 64 ล้านพิกเซลเนี่ยมาให้ตั้ง 2-3 ตัวเลยนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าไม่มีเจ้าไหนที่กล้าทำถึงขนาดนี้แล้วแหละครับผม และในส่วนของฝาหลังนั้นก็จะมีการสลักคำว่า Axon เอาไว้ด้วยนั่นเองนะฮะ ในรุ่น Axon 30 Ultra นั้นนะครับจะมีฝาหลังเป็นแบบหนังเทียมด้วยนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบผิวสัมผัสแบบนี้เนี่ยก็น่าจะสนใจรุ่นนี้ไม่ใช่น้อยเลยแหละครับผม ในส่วนเรื่องของน้ำหนักนะครับทั้ง2รุ่นนี้ก็จะมีน้ำหนักที่ต่างกันเพียงแค่ 2 กรัมเท่านั้นเองนะฮะ โดยเจ้าตัว Axon 30 Pro เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 186 กรัม และ Axon 30 Ultra 5G นะจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 188 กรัมนะครับผม ทั้ง 2 รุ่นนะครับจะใส่จอที่เป็น Gorilla Glass รุ่นที่ 5 มาให้ทั้งคู่เลยนะฮะ ในเรื่องของจอนี่นะครับผมทั้ง 2 รุ่นจะมีความแตกต่างกันอยู่ครับ โดยเจ้าตัว Axon 30 Pro เนี่ยจะเป็นจอแบบ Flat Screen ครับผม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบนะครับ โดยเฉพาะสายการเล่นเกมนะครับ เพราะโอกาสที่จอลั่นนั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับผม แต่เจ้าตัว Axon 30 Ultra นั้นนะครับจะเป็นจอที่เป็นแบบ Curved Screen นะครับผม ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจสายเกมเมอร์สักเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วทั้ง 2 รุ่นนี้นั้นดีไซน์ก็สวยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับผม โดยในเรื่องของหน้าจอนะครับเจ้าตัว Axon 30 Pro กับ Axon 30 Ultra เนี่ยจะใส่จอที่เป็น AMOLED มาให้ทั้งคู่เลยนะครับผม ขนาดของจอก็จะอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus ครับ แล้วก็อัตราส่วนที่เป็นแบบ 20:9 นะครับผม ในเรื่องของอัตรา refresh rate นะครับ เจ้าตัว Axon 30 Pro เนี่ยจะใส่มาเป็น 120 Hz นะครับ ส่วน 30 Ultra นั้นจะใส่เป็น 144 Hz ครับผม ในส่วนของค่า Touch Sampling Rate นะครับผม โดยเจ้าตัว Axon 30 Pro เนี่ยจะใส่มาที่ 360 Hz และ Axon 30 Ultra จะใส่มาที่ 300 Hz ครับผม ในเรื่องของการ support นะครับผม ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะ support ในส่วนของ HDR10 Plus และความลึกของสีจอนะครับอยู่ที่ 10 บิตทั้งคู่เลยนั่นเองนะฮะโดยในส่วนเรื่องของสเปคภายในนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการเป็น Android 11 นะครับครอบทับมาด้วยเจ้าตัว MyOS เวอร์ชัน11 นั่นเองนะฮะ แล้วก็ CPU ที่ใช้ครับจะเป็น Qualcomm Snapdragon 788 รองรับ 5G ด้วยนั่นเองนะครับ เป็น CPU ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาด 5 นาโนเมตร เป็น CPU แบบ Octa Core ที่มีค่า Clock Speed อยู่ที่ 2.84 GHz ในส่วนเรื่องของ Storage หรือความจุนะครับผม Axon 30 Pro จะมี RAM อยู่ 2 ขนาดด้วยกันนะครับ แบ่งเป็น 6 และ8 GB ครับผม และ Axon 30 Ultra นะครับจะใส่มาเป็น RAM 8 RAM 12 และ RAM 16 GB ครับ โดยทั้งคู่ครับจะใช้ RAM เป็นแบบ LPDDR5 ทั้งคู่เลยนะครับ ในส่วนเรื่องของ ROM ครับผม เจ้าตัว Axon 30 Pro เนี่ยจะใส่ ROM ขนาด 128 และ 256 GB มาให้ครับ และในส่วนเรื่องของ Axon 30 Ultra เนี่ยจะใส่มาให้ที่ 256 GB และ1 TB เลยครับผม และทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะใช้ ROM แบบ UFS 3.1 เลยนะฮะต้องขอบอกเลยว่าทั้ง RAM ทั้ง ROM ประเภทนี้เนี่ยจะเป็น RAM ROM ที่มีการอ่านเขียนการอ่านข้อมูล แล้วก็ประสิทธิภาพของมันเนี่ยที่ดีที่สุดและเร็วที่สุดในโลกณตอนนี้แล้วสำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับผมในเรื่องของระบบเสียงนะครับผมเจ้าตัว Axon 30 Pro เนี่ยจะใส่มาเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับแล้วก็ Axon 30 Ultra เนี่ยจะใส่มาเป็น Stereo Speaker นะครับเป็น Dual นั่นเองนะฮะในส่วนเรื่องของสเปคกล้องครับต้องขอบอกกันว่านี่แหละครับคือจุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เลยนะฮะของมือถือ 2 รุ่นนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้ใส่เลนส์ขนาด 64 ล้านนะครับมาให้มากถึง 3 ตัวในรุ่น Ultra เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ 2 ตัวในรุ่น Pro นะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะค่ายอื่นๆเนี่ยเขาพยายามทำแต่เลนส์หลักให้มันมีแบบความละเอียด 108 ล้าน 2 ล้านอะไรกันนะครับแต่ค่ายนี้เนี่ยเขาเล่นใส่เจ้าตัว 64 ล้านมาให้เกือบทุกเลนส์เลยนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าสเปคของกล้อง 2 รุ่นนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะฮะโดยเจ้าตัว Axon 30 Pro นะครับผมกล้องเลนส์หลักเนี่ยจะให้ความละเอียดมาที่ 64 ล้านพิกเซลครับผม f-stop 1.8 Ultra Wide อยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลเหมือนกันครับเป็น f-stop 2.4 และให้มุมกว้างในการถ่ายอยู่ที่ 120 องศาครับผมแล้วก็จะมีในส่วนเรื่องของกล้อง macro 5 ล้านพิกเซล f-stop 2.4 และ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซล f-stop 2.4 ครับผมแต่ Axon 30 Ultra นะครับจะมีจุดที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยครับแต่ว่าเลนส์หลักกับเลนส์ Ultra Wide เนี่ยให้ความละเอียดมาเท่ากันครับผมแต่จะเป็นในเรื่องของเลนส์ Standard กับเลนส์ Periscope Telephoto มาครับแล้วก็ในตัว Ultra จะตัดเจ้าตัวเลนส์ Macro กับ Depth ออกไปนะครับโดยเจ้าตัว Axon 30 Ultra นะฮะเลนส์หลักเนี่ยจะเป็นเลนส์แบบ 64 ล้านพิกเซลครับผม f-stop 1.6 และมีเจ้าตัว Laser Auto Focus แล้วก็การกันสั่นแบบ OIS มาให้ด้วยนะฮะเลนส์ตัวที่ 2 ครับ Ultra Wide จะให้ความละเอียดมาที่ 64 ล้านพิกเซลครับ f-stop 2.2 แล้วก็ให้มุมกว้างในการถ่ายอยู่ที่ 120 องศาเหมือนกับเจ้าตัว Pro เลยครับ และนี่แหละครับเจ้าตัวเลนส์ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือเจ้าตัวเลนส์ Standard นั่นเอง อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้าตัวเลนส์ Standard เนี่ยจะเป็นเลนส์ที่มีหน้าตาการใช้งานเป็นแบบไหน อาจจะแบบว่าไม่ได้เลนส์ที่แบบเป็นเลนส์ wide นะครับแต่เป็นเลนส์ปกติหลักๆเลย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจต้องถ้าเกิดได้เครื่องมาเนี่ยเดี๋ยวจะลองใช้กันดูนะครับว่าเจ้าตัวเลนส์ Standard ที่ให้มาเนี่ยมันเป็นยังไงการใช้งานการทำงานมันเป็นยังไงนะครับโดยเจ้าตัวเลนส์นี้เนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 14 ล้านพิกเซลเหมือนกันครับผมแล้วก็เป็นค่า f-stop 1.9 ด้วยนะฮะแล้วก็เลนส์ตัวสุดท้ายครับก็คือเลนส์ Periscope Telephoto นั่นเองนะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับ f-stop 3.4 โดยเจ้าตัวเลนส์นี้เนี่ยมีใส่ OIS กันสั่นมาให้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถซูมได้ถึง 5 เท่าเลยนะครับผมเป็นแบบ Optical Zoom นะฮะในส่วนเรื่องของฟีเจอร์นะครับทั้ง 2 รุ่นก็จะมีให้ Dual LED Flash มาให้นะครับมี Gyro EIS นะครับรองรับ HDR10 ในการถ่ายรูปนะครับแล้วก็ 10 บิตวิดีโอด้วยนั่นเองนะฮะในส่วนเรื่องของวิดีโอการถ่ายนะครับผมเจ้าตัว Pro เนี่ยจะรองรับได้แค่ 4K 60 เฟรมนั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Ultra เนี่ยจะรองรับได้สูงสุดถึง 8K 30 เฟรมและ 4K 60 เฟรมด้วยเลยนั่นเองนะฮะในส่วนเรื่องของกล้องหน้านะครับทั้งคู่จะให้มาที่ 16 ล้านพิกเซลครับผมแต่ไม่บอกค่า f-stop ว่าเท่าไหร่นั่นเองนะฮะในส่วนเรื่องของฟีเจอร์ก็จะรองรับ HDR ด้วยนะครับแล้วก็การถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ 4K 30 เฟรมครับในส่วนเรื่องของการรองรับการเชื่อมต่อนะครับในส่วนเรื่องของ Wi-Fi เนี่ยตัว Pro จะรองรับจนถึง Wi-Fi 6 เลยแต่ Ultra เนี่ยจะรองรับ Wi-Fi 6E ด้วยนั่นเองนะครับ Bluetooth ครับทั้งคู่ให้มาเป็น 5.2 ครับแล้วก็ GPS NFC อะไรพวกนี้เขาก็มีมาให้หมดนะฮะระบบการกันสั่นการ gyro อะไรพวกนี้เขามีมาให้เหมือนกันหมดนะครับแล้วก็จะเป็น USB แบบ Type C เวอร์ชัน3.1 ด้วยนั่นเองนะครับในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับก็จะเป็นแบบสแกนลายนิ้วมือใต้จอนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีในเรื่องของการสแกนใบหน้านะครับในการปลดล็อกหน้าจออะไรพวกนี้นั่นเองนะฮะในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมเจ้าตัว Axon 30 Pro เนี่ยจะให้มาที่ 4,200 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็รองรับในเรื่องของ Fast Charge สูงสุดถึง 55 วัตต์แล้วก็มี QC Charge หรือ Quick Charge นั่นแหละครับเวอร์ชัน4 Plus ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็เจ้าตัว Axon 30 Ultra 5G ครับก็จะให้มาอยู่ที่ 4,600 มิลลิแอมป์ครับผมรองรับ Fast Charge 66 วัตต์และ QC Charge อยู่ที่ 4 Plus นั่นเองนะฮะในส่วนเรื่องของสีนะฮะเจ้าตัว Axon 30 Pro เนี่ยจะให้มา 2 สีด้วยกันนะครับก็คือเจ้าตัว Black และ Pink นั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัว Axon 30 Ultra เนี่ยจะให้มาทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับจะแบ่งเป็นสีดำสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็เป็นสี Light Brown นะครับหรือเป็นสีหนังนั่นแหละนะฮะเป็นสีหนังน้ำตาลนะครับก็จะให้ feeling ในเรื่องของแบบความนุ่มความขรุขระนิดหน่อยนะครับใครที่ชอบในเรื่องของผิวสัมผัสแบบเป็นหนังเนี่ยก็น่าจะชอบรุ่นนี้ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะในส่วนเรื่องของราคานะครับผมจะเป็นราคาที่เปิดตัวในจีนนะครับโดยจะแบ่งออกมาแบบเป็นอย่างละ3รุ่นด้วยกันนะฮะขอบอกเลยว่าซอยถี่มากๆนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีรุ่นราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับโดยเจ้าตัว Axon 30 Pro 5G นะครับโดยเจ้าตัว Start นะครับจะ Start อยู่ที่ RAM 6 ROM 128 GB ครับราคาจะอยู่ที่ 2,998 หยวนหรือประมาณ 14,300 บาทครับ RAM 8 ROM 128 ราคาจะอยู่ที่ 3,298 หยวนหรือประมาณ 15,800 บาทครับ RAM 8 ROM 216หรือเป็นตัวท็อปสุดนะฮะราคาจะอยู่ที่ 3,598 หยวนหรือประมาณ 17,300 บาทครับเจ้าตัว Axon 30 Ultra 5G นะครับราคาจะสตาร์ทอยู่ที่ RAM 8 ROM 256 ครับราคาจะอยู่ที่ 4,698 หยวนหรือประมาณ 22,500 บาทครับ RAM 12 ROM 256 ราคาจะอยู่ที่ 4,998 หยวนหรือประมาณ 24,000 บาทและตัวท็อปสุดครับ RAM 16 GB ROM 1 TB ราคาจะอยู่ที่ 6,666 หยวนหรือประมาณ 32,000 บาทครับผมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการสรุปสเปคงานเปิดตัวของเจ้าตัว Axon 30 Series ของทาง ZTE นะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยเราต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะเข้าขายแบบ global หรือว่าขายในไทยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีการประกาศว่าขายในไทยเมื่อไหร่เนี่ยเราจะรีบมาสรุปข่าวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในทันทีเลยนะครับแล้วก็ต้องขออภัยกันนิดนึงนะฮะที่คลิปมันอาจจะมาช้ากันไปหน่อยนะครับแล้วก็หน้าเพจเนี่ยตอนนี้จะยังไม่มีการอัปเดตข่าวเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าผมมีเรื่องหลายๆอย่างที่จะต้องแบบว่ามาเคลียร์นะครับทั้งในเรื่องโปรเจกต์ที่ต้องช่วยพ่อทำงานหรือว่าจะเรื่องโปรเจกต์มหาลัยนะครับแล้วก็ใกล้สอบแล้วนะฮะใกล้ช่วงแบบสอบเก็บคะแนนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีมือถือเปิดตัวเยอะแยะมากมายเลยผมต้องมานั่งสรุปสเปคแล้วก็รีบสรุปให้คุณผู้ชมลงใน YouTube ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ข่าวในแฟนเพจเนี่ยอาจจะกลับมาทำในเร็วๆนี้อาจหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นอาจจะนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าการทำข่าวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับเพราะมันต้องสรุปสเปคทำสรุปข้อมูลมาให้ตรงและให้เป๊ะที่สุดห้ามผิดพลาดเลยนะครับโอเคครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อที่ผมอัพคลิปใหม่เมื่อไหร่เนี่ยคุณผู้ชมจะได้รับชมในทันทีเลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปสรุปข่าวครั้งหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ